สวัสดีครับผมกล้านะฮะมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ วันนี้วัน เสาร์นะครับเก้าเดือนเก้า เก้ากันยายนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมัน มันเป็นวันที่เราต้องเสียเงินเนาะนะครับก็ผมก็อาจจะทำให้ประเทศไทยหิมะตกได้เพราะอัดคลิปนี้เช้ามากประมาณ แปดเก้าโมงผมใส่แล้วนะครับก็วันนี้นะครับเป็น เรื่องราวฟุตบอลกันซึ่งวันนี้เนี่ยมีฟุตบอลแข่งขันกันเยอะนะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในรอบคัดเลือกซึ่งก็เมื่อวานนี้โปรตุเกสแข่งขันไปแล้วก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ได้ประตูโทนจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งเขาก็เป็นการฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบเก้า ปีของเขาพอดีนะครับก็โอเคแหละวันนี้ไม่มีให้ดูเหมือนกันมีคู่ใหญ่ๆคือถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็น่าดูแหละเป็นอังกฤษนะครับไปเจอกับโปเอ่อยูเครนเตะที่โปแลนด์นะครับเพราะว่าเตะที่ยูเครนไม่ได้เตะสนามกลางที่โปแลนด์ก็ เอาคู่นี้ขำๆกันก่อนละกันครับแล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึง เรื่องของฟุตบอลในยุโรปซึ่งปัจจุบันเนี้ยตลาดซื้อขายมันปิดแล้วนะครับก็จะมีแค่บางตลาดที่ยังเปิดอยู่ล่าสุดเมื่อวันที่เจ็ดกันยาที่ผ่านมาซาอุดิอาระเบียปิดแล้วส่วนเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์เนี้ยก็จะมีทยอยปิดก็คือเอ่อกาตาร์นะครับแล้วก็ตุรกีซึ่งก็จะปิดใกล้กันแต่ไม่เกินสิบห้ากันยายนนะครับเดี๋ยวมันมีเรื่องของ if clause ที่มันแปลกๆขึ้นมาในช่วงนี้อยู่ประมาณ สองสาม อย่างก็เดี๋ยวมาพูดถึงคร่าวๆกันแบบที่ผมเข้าใจนะคืออาจจะผิดถูกเรื่องของ details เรื่องของรายละเอียดอาจจะไม่ถูกต้องมากก็เอาคร่าวๆพอที่เข้าใจว่ามันน่าสนใจอย่างไรและอนาคตอาจจะมี อะไรแปลกๆโผล่มาก็ได้ครับเอาเดี๋ยวเรื่องแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของนี่แหละตลาดซื้อขายล่าสุดนะครับผมเปิดดูเอ้ยคือมันปิดไปแล้วแหละคือ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยมีทีมที่ แบบว่าวิ่งเต้นมากคือทีมในซาอุดิอาระเบียที่มายืนมาหายืมหาซื้อนักเตะในยุโรปนะครับก็มันมีอยู่สองเคสเคสแรกคือโมซาร่าเนาะที่แบบเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเลยที่จะไป สโมสรยักษ์ใหญ่เอาอิติฮัดอ่ะแล้วก็ยื่นมหาศาลเลยสองร้อยสิบห้าล้านปอนด์แต่ไม่เอาไม่ไปปล่อยเนี่ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วง winter ที่เป็นเปิดตลาดซื้อขายหน้าหนาวนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยของเคสของซาร่ายังไม่เท่าไหร่แต่เคสของคนอื่นๆที่มีข่าวเช่นเจดอนซานโชนะครับหรือจะเป็นอีกหลายๆคนเนี่ยมันมีเป็น contract clause หรือว่าเรื่องของพันธสัญญาเงื่อนไขที่มันแปลกๆเช่นเดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อตัวกันแค่ฤดูกาลเต็มนะครับเขาซื้อกันเป็นแบบครึ่งฤดูกาลนะฮะแล้วก็ครึ่งฤดูกาลเนี่ยมีเรื่องของ สัญญาเงื่อนไขการซื้อขาดไม่ซื้อขาดหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างคือเดี๋ยวนี้ครับมี add-on นะครับว่าเดิมทีเนี่ยสโมสรเรียกร้องมาสิบบาททางสโมสรที่จะซื้อเนี่ยจ่ายแปดบาทพอถ้าเกิดเอาผู้เล่นมามึงใช้ได้เลยค่อยจ่ายสองล้านนะครับค่อยจ่ายสองบาทอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรื่องที่ผมสนใจคือเรื่องของเงื่อนไขการยืมตัวครึ่งฤดูกาลส่วนใหญ่ที่ผ่านมาการยืมตัวเนี่ยเขาจะยืมตัวกันประมาณหนึ่งฤดูกาลบวกอีกหนึ่งฤดูกาลคือยืมหนึ่งพ่วง option ยืมอีกหนึ่งหรือว่ายืมหนึ่งพ่วง option ซื้อขาดไปเลยซึ่งมีงบประมาณการซื้อขาดที่ชัดเจนอย่างเช่นว่าเคสล่าสุดคือโซฟิยานอัมราบัตที่ย้ายจากฟิออร์เนี่ยมาอยู่แมนยูเนี่ย เขามีเงื่อนไขยืมตัวหนึ่งปีนะครับแล้วก็พ่วงมาสิบกว่าล้านยูโรแล้วก็เขียนว่าถ้าเกิดฟอร์มดีคุณชอบมึงซื้อขาดไปกูจ่ายยี่สิบล้านอ่ะอันนี้ก็ถือเป็นเงื่อนไขที่เห็นกันทั่วไปแต่มันมีเคสของซานโช ที่จะมีสโมสรใน ซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจแต่แมนยูบอกว่าถ้าเกิดมาแค่ซื้อ มาแค่ยืมไม่เอาต้องพ่วงซื้อขาดไปด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะล่าสุดในเคสของแมนยูเหมือนกันครับเป็นของมาร์คกูกูเรยาคือแมนยูหาแบ็กซ้ายอยู่นะฮะแล้วคือแมนยูเนี่ยเขาหา หาแบ็กซ้าย ไม่ได้นะฮะเขาก็เลยต้องหาตัวยืมมาก่อนสุดท้ายก็จบที่เซร์คิโอ เรกิออนเขายืมตัวมาในมูลค่าประมาณหนึ่งนะฮะแต่ ตอนเนี้ยมันมีข่าวถูกเปิดเผยว่าในเคสของมาร์คกูกูเรยาเนี่ยแมนยูติดต่อก่อนนะครับติดต่อมาร์คกูกูเรยาก่อนแต่พอติดต่อกูกูเรยาปุ๊บเนี่ยแมนยูดันใส่เงื่อนไขว่าไอ้กูยืมตัวแค่ครึ่งฤดูกาลพอเดี๋ยวลุคชอมากูคืนอ้าวอันนี้เชลซีก็เลยไม่พอใจเฮ้ยมึงยืมทียืมครึ่งฤดูกาลเป็นภาระกูจ่ายค่าตัวอีกมึงเอาไปเลยนะครับเคสนี้ก็เลยทำให้ตัวเชลซีไม่พอใจเลยไม่ปล่อยกูเรยาให้แมนยูก็เลยไปหาที่ เซร์คิโอ เรกิออนแทนนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเรื่องของการยืมตัวเนี่ยยืมครึ่งฤดูกาลแล้วเป็นยังไงต่อหรือว่ายืมยืมเสร็จปุ๊บขาดเลยไม่ยืมต่อก็เดี๋ยวดูกันอีกกันอีกทีนึงแต่ที่แน่คือแมนยูต้องการนำมาใช้วิงแบ็กฝั่งซ้ายเพราะว่าจะเอามาเล่นใน ยูเอฟ่า Champions League นะครับอ่ะประมาณนี้ข้อแรกของยืมตัวแค่ครึ่งฤดูกาลมาดูที่ add-on นะครับการจ่ายเงินแบบพิเศษให้ซึ่งทุกสโมสรปัจจุบันนี้คือขายนักเตะปุ๊บพ่วง add-on หมดเลยบรรดาทีม big name ทั้งหลายแหละเช่นโควต้าเกิดพาทีมเข้าถึงรอบแปดทีม ยูเอฟ่า Champions League เอา add-on มาหนึ่งล้านยูโรอะไรเงี้ยมันมีแบบนี้มากครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายเบื้องต้นให้กับสโมสรนะครับเพราะว่าหนึ่งคือบางทีเนี่ยซื้อมาปีแรกแม่งเสือกเจ็บอย่างเคสของเคสเฟอร์เอ็นคุณคูเงี้ยซื้อมาเจ็บปุ๊บแล้วไม่มี option เรื่องนี้เลยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยใช้งานไม่คุ้มก็จ่ายกันไปฟรีๆนะฮะหรือว่าจะเป็นเคสของเรกิออนหรือว่ากูริยาเองที่ไม่แน่ใจว่าเอามาเนี่ยมันจะเจ็บไหมก็เลยจำเป็นต้องใส่ฤดูกาลไว้ก่อนนะครับก็เคส add-on เนี่ยมันก็จะเป็นค่านิยมใหม่ในอนาคตว่าตอนนี้มันจะเป็นลักษณะการซื้อผู้เล่นแบบ สิบบวกสิบหรือว่าสิบบวกห้าอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นการจ่ายหนึ่งส่วนหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งก็น่าสนใจซึ่งตลาดตลาดแบบนี้ในเมืองไทยยังไม่มีเดี๋ยวพออนาคตเชื่อว่าเมืองไทยก็จะมีนะฮะขยับมาที่อีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายคือเงื่อนไขการซื้อขาดตอนนี้เงื่อนไขการซื้อขาดมันเริ่มจะ ซบเซาลงไปเพราะว่าหลายทีมเริ่มต้องการยืมตัวแค่มาพอใช้งานเฉยๆไม่มั่นใจว่าจะสามารถทำได้ดีนะครับก็เลยไม่มีออปชั่นซื้อขาดซึ่งมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันคือบางทีสโมสรเนี่ยเวลาคนเป็นเจ้าของนักเตะเนี่ยเขาตั้งราคาไว้แบบหนึ่งพอถ้าเกิดเขามาแค่ขอยืมแล้วพวกออปชั่นซื้อขาดก็ตั้งราคาไว้แบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ายืมแล้วไม่มีออปชั่นซื้อขาดแล้วมาซื้อใหม่เนี่ยสโมสรต้นสังกัดมีโอกาสแล้วว่าเอ้ย นักเตะกูดีกูตั้งราคาเพิ่มไปอีกดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่บรรดาสโมสรที่เป็นเจ้าของนักเตะเนี่ยมักจะไม่ค่อยอยากให้มีออปชั่นซื้อขาดเท่าไหร่เว้นแต่ว่าทีมที่ซื้อมาเนี่ยเขามั่นใจว่ายืมแล้วใช้ต่อแน่ก็เลยใส่ออปชั่นนี้ไว้นะครับอ่ะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองที่ผมเข้าใจประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดผมเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ฝากติดฝากคอมเมนต์หน่อยว่าผมเข้าใจผิดพลาดตรงไหนบ้างก็ได้มาเข้าใจไปพร้อมกันนะฮะปิดท้ายครับวันนี้ครับเป็นเรื่องของ บอล ยูโรรอบคัดเลือกแล้วครับซึ่งก็จะมีฟุตบอลเกมระหว่างทีมชาติยูเครนกับอังกฤษแล้วกันเนาะยูเครนเนี่ยก็มันเดิมๆครับพวกนักเตะเดิมๆที่เราคุ้นหน้าเป็นอย่างดียาโมเลนโกซินเชนโกหาเจ็บสมบูรณ์และพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ยังมี เอ่อตัวมิโกเลนโกเป็นกองหลังตัวเก่าเนาะนะครับแล้วก็ยังมีเล่นกองหน้าที่ผลงานดูจะหวือหวาหน่อยวิกเตอร์ซีการคอฟอ่ะที่เขายิงได้มั้ง search Google เจอพอดีนะครับยิงได้สองเกมหลังสุดจุดโทษด้วยนะฮะก็ทำให้ทีมมีหกแต้มตอนนี้ในกลุ่มนะครับก็ ยูเครนก็ส่วนหนึ่งของเซอร์เกย์เรบรอฟเนาะส่วน เอ่อ ทางด้านของอังกฤษนะครับก็มีเรื่องราวความน่าสนใจที่ว่าเขาเนี่ย จะมีการจัดระบบยังไงเพราะว่านักเตะถอนตัวเยอะมากนักเตะบาดเจ็บเยอะมากนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็คือ ตอนนี้แม็กควายโอกาสลงสนามน้อยมากก็ไม่รู้ว่าถ้าลงตัวจริงอีกแฟนๆจะมองไงแต่ผมก็เชื่อว่าการจัดทัพผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นตำแหน่งกองหลังที่เรียกมาเนี่ยเยอะมากก็คงมีแม็กควายยืนหนึ่งคนแล้วก็จับใครคู่ดีลุยส์ดังมั่งอะไรมั่งก็ค่อยว่ากันไปนะครับแต่ที่แน่คือ ถ้าเกิดจับลงแบบนี้แฟนๆอาจจะคำถามได้ว่าเฮ้ยทำไมมันเล่นมันก็ลงสนามแค่เกมเดียวเองแม็กควายอ่ะไม่ให้มันเป็นตัวจริงวะนะครับก็อันนี้ก็อีกเรื่องนึงเนาะส่วนอื่นๆคงไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับก็จะมี หลักๆแนวรุกนะครับแฮร์รี่เคนกลับมาแล้วเนาะกลับมาจากบาเยิร์นเนาะบูกาโยซาก้าเหมือนเดิมนะครับกองกลางก็มีเฮนเดอร์สันกลับมาติดเฉยเลยนะฮะแล้วก็จูดเบลลิงแฮมกลับมาด้วยก็น่าสนใจนะครับอ่ะผมว่าอังกฤษน่าจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนแล้วก็แม้ว่าเตะสนามกลางแต่เชื่อว่าดูดีกว่าแล้วกันก็ถ้าเกิดอยากดูเกมนี้ให้สนุกดูอังกฤษแล้วกันครับน่าจะเร้าใจกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ฮะก็ฝากติดตามเหมือนเช่นเคยนะครับกับช่องทางของเราฮะเดี๋ยวหนึ่งคลิปครับจะเป็นเรื่องของ ฟุตบอลไทยวันนี้มีเตะด้วยนะตอนเย็นประมาณสองทุ่มมีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีเดี๋ยวมาพูดกันต่อในโอกาสต่อไปครับผมประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ